โอ้ปลาเข็งปลาเข็ง โอ้ตัวงามอยู่ดิพี่น้อง คือของสำคัญ พี่น้องผม อุ้ย เก็บไปเรื่อยๆครับตัวเล็กตัวใหญ่ตัวน้อยปนเปกันไปครับผม เอาครับเก็บปลาแป๊บนึงครับผม โอ้ ปูเลยครับ พี่น้องปลา หลังนี่พี่น้องหมู มีป่ายัง
สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับผม มาพ้อกันอีกคือเก่าครับมื้อนี้ครับ มาปักเบ็ดพี่น้อง ปักเบ็ดกับมาพ้อกันตอนแลงๆจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ก็เพิ่งเสร็จภารกิจครับ ออกมาตอนแลงๆจักหน่อย มื้อนี้ก็มาหมายทั้งห้วยครับผม ฝากบ้านเนาะฝากห้วยมาเนาะพี่น้อง หมายเก่าแล้วครับ หมายเก่ามาแต่ ได้อาทิตย์กว่าๆแล้ว แต่ว่ามาฮอดกับบ่ทันได้เลาะอยู่ครับ ว่ามี ผู้ใดมาซ้ำบ่เนาะ มีทาง อื่นมาซ้ำหม่องเก่าบ่เนาะพี่น้องเนาะ ได้เหยื่อแมงจิ้งหรีดมาครับมื้อนี้ผม นี่ครับ แมงจิ้งหรีดมาเนาะ จิ้งหรีดพม่าคือเก่าเบ็ดก็เดิมๆแล้วพี่น้องบ่ทันได้เฮ็ดใหม่อยู่ครับ ประมาณ40กว่าหลัง50หลังเนาะ นี่แหละพี่น้องไม้มื้อนี้ก็เลยเนาะ สายเก่านี่ครับสายเขาเจ้าบ่ทันได้ดำหน้าครับ พุ่นเลยครับเจอกันโน่นพูนเนาะ เอาพี่น้องผม เดี๋ยวจังพาเลาะเบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะครับเนาะ แต่ว่ามาฮอดทีมงานบ่เฮ็ดหยังครับมื้อนี้ ดังไฟเลยครับพี่น้อง ดังไฟต้มน้ำกาแฟเลย มาพร้อมสามครับมื้อนี้คุณครับพร้อมซอยคุ้มไฟกินกาแฟครับ
สวัสดีครับ
บ่าวท่องครับผม
สวัสดีครับผม
เอามื้อนี้ มาลงหมายเก่าพี่น้องเหยื่อจิ้งหรีดเนาะที่เป็นจังไดครับเดี๋ยว กินกาแฟแป๊บหนึ่งก่อนครับจังว่ากันใหม่เนาะ ไปครับพี่น้องผม เลาะปักเบ็ดกันครับ ลงมาเอาเก่าหมายเก่าพี่น้อง ลองเบิ่งครับบ่ได้มา หลายมื้อแล้วเนาะเป็นอาทิตย์แล้วแต่อาทิตย์2อาทิตย์แล้วครับผม แต่ว่ากับบ่แน่ครับอาจมีคนอื่นมาใส่คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะก็เห็นห้อยแน่อยู่ครับ เพราะว่าหากิน ได้ทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะบ่ได้หามได้หวงครับผม ก็เลยได้มาทุกคนเนาะพี่น้อง เอา มา ปักเบ็ดหลังแรกแหกมันกันครับผม หมานเด้อปู่ย่าเอ้ยลูกหลานมา ขออยากขอกินนำมื้อนี้ก็ได้ เป็นจังไดครับพี่น้องมื้อนี้ ลองเบิ่งเนาะครับเนาะ อาจพ้อหมายเขาเจ้าใส่ดูใส่บ่อยครับพี่น้อง หมานบ่หมานก็จังค่อยลุ้นเบิ่งเนาะครับเนาะ ขอเวลาใส่เบ็ดจักแป๊บก่อนครับผม ไปครับผม จังมาครับ เดี๋ยวไก่ปลาจะกินไส้เดือนเนาะ จ่อๆ นี่แหละพี่น้อง
พี่น้องผม หลังจากใส่แล้วก็ยามเบิ่งเนาะครับเนาะ โอ้ย หลังนี่หล่อนพี่น้อง หล่อนคักแท้บุครับ เป็นจังไดน้องมื้อนี้เนาะ หล่อน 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 หล่อนขนาดเลยพี่น้อง เอาครับผม เสียบเหยื่อแป๊บนึงครับ เอาหลังต่อไปครับผม โอ้ย หลังนี้เอาแล้วพี่น้อง ปลาค่อครับผม ปลาค่อ นี่ครับ พอดีงามเลยพี่น้อง หลังกลับพี่น้องเนาะ เอา ลุ้นแล้วครับพี่น้อง หมานแล้วครับผม โอ้ย อยากหล่อนหลายพี่น้อง ปลาหยังครับ กินจังหล่อนเนาะ เอา อันนี้ดิ ปลาอันนี้บ่หล่อนมันครับ โอ้ ปลาเข็ง ปลาเข็ง โอ้ ตัวงามอยู่ดิพี่น้อง โอ้ คือของจังซั่นน่ะมัน คือของแท้ ของแท้ ปลดเด้พี่น้องนี่ กะสั่นบ่ได้ครับ ไปเลยบ่ได้ดิ ปลาเข็งกินเหยื่อแมงนะพี่น้อง นี่ครับผม เหยื่อแมงก็จะได้เป็นสูตรนี้เนาะ เป็นปลาเข็งครับ เก็บไปเรื่อยๆพี่น้อง มันอยากหล่อนครับผม ประเภทหล่อนนี่ โอ้ย ยังได้มีเหยื่อเสียบเนาะพี่น้องเนาะ เหยื่อเอามาขีดเดียว เอา ก็ลุ้นไปนำกันนี่ล่ะพี่น้อง เป็นจั่งใดก็ได้เนาะ <laughs> ไปครับผม นี่หลังนี่พี่น้อง ย่างไกลไปบ่หันเด้ครับนี่ กินนำกันก้นเลยพี่น้องนี่ หยุด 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 โอ้โห ผมพ่อใหญ่ก็เก็บพี่น้อง ปลาใหม่ครับ <laughs> ย่างไกลไปบางอย่างนี่ครับผม นึกว่าบ่มีปลาเนาะพี่น้องเนาะ กินนำก้นเลยครับ โอ้ สาบติด ติดปาก แคมปาก เอาพี่น้องผม หลังนี้คือสิหมดพี่น้อง โอ้ ปลาครับ เอาหน่อยครับพี่น้อง พี่น้องผม อุ้ย เก็บไปเรื่อยๆครับ เก็บแต้ม เก็บแต้มพี่น้อง อากาศจะฮ้อนครับ ฮ้อนขนาดเลย ฝนก็จักตกอยู่ไสครับ พอลิ่นๆเนาะพี่น้องเนาะ ข่าวว่าพายุเข้ามาก็หางบ่แฮงครับผม พอลิ่นๆ น้ำบ่มีใส่ อึดน้ำครับพี่น้อง หมายมื้อนี้ก็ได้เนาะ เอาไปครับผม โอ้ย ครับพี่น้อง โอ้ย ตัวปลาเนาะพี่น้องเนาะ ปลาใหม่ครับพี่น้อง ตัวปลาพอ สองสามตัวปน พี่น้องเอ้ย ปลาเหี่ยแมงกิลีดก็ได้เนาะ เอาเก็บไป ไปนี่แล้วพี่น้องผม พอเก็บค่อยเล่มเนาะ ตัวเล็กตัวใหญ่ตัวน้อยปนเปกันไปครับผม เอาครับ เก็บปลาแป๊บหนึ่งครับผม โอ้ย เบื้องหลังนี่พี่น้อง หมกจุกครับผม โอ้ย ปลาพี่น้องครับเนาะ นี่ครับ นี่ครับผม โอ้โห จูบเลยครับ พี่น้อง โอ้ย งามเลยครับผม โอ้ย แห้งหนึ่งพี่น้อง ใครเนี่ยครับ ใครเนี่ย เอาไว้อีกพี่น้อง เอาไว้อีก
ไปครับรุ่นตัว ปาด หลังนี่พี่น้องหมู่ มีป่ายั่งบ่ครับนี่ครับ ปุ่นนะ มึงท่านเบ็ดดูพี่น้อง ดึงเข้าไปปุ่นครับปุ่น นะ เบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อ รุ่นเบิ่งก่อนครับผม ถ้ามีป่ายั่งบ่เนาะ หมูย่างพี่น้อง บ่มี <laughs> บ่มีเลยพี่น้องโอ้ ไปครับ ดูไปแล้ว โอ้ตัวใหญ่เลยพี่น้องเนาะ หมูจน จมที่ดินเลยพี่น้อง หมูจนมิดเลย บ่มีหยังพี่น้องเลย มาโอ้มาสาพุ่นเนาะครับเนาะ มาสากดเอารุ่นเอาไหมพี่น้องรุ่นเอาไหม โอ้ไหวไหว เป็นจังไดเนาะพี่น้องมื้อนี้เนาะ ไปครับโอ้ย ยามเบ็ด ย่างกลับกับบ่ทันได้แล้วดีปานใดเนาะพี่น้องเนาะ ฟ้าฮ้องครับฟ้าฮ้องฟ้าไหล โอ้คือฝนสิมาอยู่เรื่อยนี่เนาะพี่น้อง แต่ว่าก็ฮ้องไปแห้งซื่อๆครับแต่ว่าตกพอลิ่นๆส่วนยามตกก็ได้เนาะ บ่พอสิได้น้ำครับจังว่าอึดหม่องใส่เบ็ดนี่พี่น้อง แต่มื้อนี้มีหมายลงมาทั้ง ตรงเขาเขียวพี่น้องผม เนาะ เอา รุ่นเบิ่งครับผมสิเป็นจังไดเหตุการณ์ต่อไปเนาะ <laughs> เอาตอนนี้ ขอเวลาเข้าเถียงก่อนครับพักก่อน ป่าไล่พี่น้องเอาใส่เบิ่งผลงานของทีมงานดู โอ้ได้ขังแล้วครับ เป็นได โอ้สามครับเพิ่นว่าไอช่อนสามโอ้คือมีตัวงามแท้ โอ้โหโห
หลุดมือตัวนึงว่ะ
เอาเฮ็ดจังไดคือให้มันหลุดมือ
โอ้ย เองไหนว่าเดี๋ยวใส่ถุงหลุดลงให้หน้าให้หน้าปานเนี่ยบาดนี่เบิดสภาพ
โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาพี่น้องผมสรุปผลงานกลับเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ฟ้าวก็ฟ้าวครับร้อนก็ร้อน เนี่ยก็เลย ฟ้าก็ฮ้องไล่พี่น้องผม สุดยอดแห่งความร้อนเลย เอา จังว่ากันใหม่เนาะพี่น้องเนาะเสียงใดก็เลยเนาะ นี่พี่น้องผม ย่างมาเนาะย่างกลับขึ้นมา พี่น้องผมแต่ว่าหังหล่อนพี่น้องคันบ่หล่อนก็สิพอเล่มไปอยู่เนาะพี่น้องเนาะเล่มตัวน้อยตัวนี้ไปครับผมเอาเก็บปลาแล้วครับ จังว่ากันใหม่ครับพี่น้องสิเป็นแนวใดเนาะกินข้าวกินน้ำบ่เรื่องใดครับผม
โอ้บ่าวท้องปลาสี่ครับโอ้ตัวงาม
เอา เพิ่นคือได้ตัวงามเอาปลาแง่เขียดบ่
โอ้ยเงี้ยแม่งนี่ล่ะ
โบ
โอ้ เอาพี่น้อง เอา
ห้าครับ ห้า
ฟ้าบ่ไล่
ห้ากับหนึ่งโครงครับ <laughs> ห้ากับหนึ่งโครงครับ
โอ้ ได้การเด้ กำพง
เอา อัน ก็บ่ว่าจักสิ
จักสิใส่หม่องจังได๋
จักสิใส่หม่องจังได๋ จักสิเอาคลิปใส่
โอ้ พุ่นน่ะ
โอ้
โอ้ ตัวงาม ตัวงามพี่น้อง
เอาคือไง เป่าไฟติดอยู่บ่
เออ กำลังดัง กำลังดัง <laughs> นี่ละแนวสิใส่แรงตัวมันหงาย
คักแท้วะ
โอ้
โอ้
แต่ว่าอันนี้สองตัวนี่ปลา
เออ สองตัวปลาเงี้ยเขียดบ่
ปลาเงี้ยเขียด
ปลาเงี้ยเขียด พี่น้อง เอา คอยเก็บคอยเล็มพี่น้องผม
ขังไว้ห้ามมันขึ้น
พ้อกันตอนเช้าครับพี่น้อง <laughs> กู้เบ็ดครับผม หลังจากเมื่อคืนก็ใส่แล้วไล่เงาะยามเบิ่งก็ฟ้าไล่ครับ <laughs> ฟ้าไล่ฝนเป็นตาตกมาครับ ตกพอรินพี่น้อง แต่ว่าก็บ่พอสิได้น้ำเนาะ หาเลาะกู้เอาตอนเช้าครับ ลุ้นเบิ่งเป็นตาถืกปลาบ่ เพราะว่าเช้าตะเว็นเติบครับเมื่อคืน บ่าวทองไปแล้ว ไปครับผม เลาะลุ้นนำกันครับ พี่น้องผม กู้เบ็ดเสร็จแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สรุปผลครับ บ่เป็นพี่น้องตอนเช้าเนาะ บ่เป็น เช้ายามตะเว็นโพดบ่เนาะครับเนาะ ก็เลยหล่อนบ่ ได้ปลาเข็งสี่ตัวครับพี่น้อง ปลาเข็งน้อยสี่ตัว ปลาเข็ง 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 ปลาหมอครับพี่น้อง กำลังตัวพอดีงามปิ้งแซ่บเนาะ แต่อยู่ประมาณโลเนาะพี่น้องเนาะ สรุปผลตะคืนยามเบ็ดเที่ยวหนึ่ง <laughs> ฝนไล่พี่น้อง <laughs> เป็นไงได้อยู่บ่ทางพี่ เบิ่งของทีมงานครับพี่น้อง ของบ่าวทองพี่น้อง ขึ้นยินว่าเพิ่นได้มาโตบักใหญ่ๆเลยครับ โอ้ พี่น้องผม โอ้โห ปลาตัวงามเลยพี่น้อง
น้อยอีกสองตัว
โอ้ ตอนเช้า คักแท้วะ ไปได้ทางพ่อซอยเป็นจั่งใด
ลึกค้อนไก่ม่วงเป็นจั่งใด
พ่อซอยว่าโยนไข่ผิดหม่องครับเมื่อคืน <laughs> เพิ่นแล่นขึ้นพู้น
คือคิดบ่ติ
ดินอยู่แดงแด่พุ่นครับ
ตาย
โอ้
ปลาเป็น เอ้า มันอยากเข้าถุง ปลาเข็ง นี่แหละครับ
โอ้ ดอกโล โลไป
ตายแล้วบ่นี่
ตายแล้ว ของพ่อซอยเป็นไงของพ่อซอย โอ้
เจ็บท้องพี่น้อง
ของพ่อซอยก็พอได้อยากได้กินอยู่ครับ 1 โลเนาะพี่น้องเนาะ เอาครับผม ปักเบ็ดมื้อนี้ เหยื่อจิ้งหรีด ท่งนาข้าวเขียวเนาะพี่น้องเนาะ ซ้ำหมายเก่าก็บ่ปานใดครับผม เพราะว่าคนก็ใส่ดูเนาะพี่น้องเนาะ หาอยากหากินใส่ดู <laughs> คุณครับเพิ่นโซ่ปลาค่อใหญ่ <laughs> อีก อนาคตอีก <laughs> ตกแดง ขอฝากคือเก่าครับพี่น้องผม ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตาม ที่สำคัญก็กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะพี่น้องเนาะ เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปครับผม เป็นกำลังใจให้อ้ายเชียงทิศได้เลาะท่งอีกเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ครับ อิสานเลาะท่ง อ้ายเชียงทิศพร้อมทีมงานครับ ขอลาพี่น้องไปก่อนครับผม สวัสดีครับ นะครับ กำลังแต่งของ